ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่ด่านฝั่งไทยนครพนมด่านเรือนะครับ ด่านฝั่งนครพนม ตอนนี้เราจะข้ามไปที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับ วันนี้เรามี buddy พี่เขาอยากไปเที่ยวชมบรรยากาศทางฝั่งลาวด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาทักทายดูนะครับ
ชื่อไอ้นัท
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อไอ้นัทครับ
ชื่อพี่นัทนะครับผม
ครับผม
เดินทางมาจากไหนครับนี่
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้มาจากกรุงเทพนั่งเครื่องมาเลยนะครับ
นั่งเครื่องมาเลยครับ
เพิ่งมารอกัน ผมเพิ่งออกจากลาวเมื่อวันก่อนนี่เองได้นอนคืนเดียว
ครับผม
<laughs> พอดีพี่เขาโทรมาชวนอยากจะไปเที่ยวลาวด้วยก็เลยตัดสินใจแพ็คกระเป๋ามาทันทีเลยครับผมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวให้จุใจมีเวลากี่วันครับรอบนี้
มี4 วัน5 วัน
4-5 วันนะครับผม
ครับผม
ก็จะพาพี่เขาไปเที่ยวท่าแขกด้วยแล้วก็จะไปสวรรณเขต ตอนนี้เราก็กำลังออกจากท่าเรือฝั่งนครพนมนะครับกำลังจะข้ามไปท่าแขก เย็นสบายดีไหมครับ
บายดีครับเย็น
วันนี้อากาศร้อนนะครับ
ครับมีลมโอเคหน่อย
มีลมบรรยากาศแม่น้ำโขงครับถึงฝั่งท่าแขกก็ต้องแบกของขึ้นมาเองนะครับ หรือถ้าจ้างก็ประมาณ100 บาท
เป็นคุณครูนะ
สบายดี
สบายดีค่ะ
มาเที่ยวอีกแล้วครับเมื่อนี้
เป็นคุณครูเหรอ
เพิ่งเอารถมาขึ้น
อ๋อ
ได้2 วันกลับมาเช่ารถพอดีแล้วครับพี่ร้านเช่ารถเด้อถ้าใครสนใจเช่ารถครับร้านมีชัยเช่ารถจักรครับผมบริการดีครับนี่ครับเจ้าของร้านก็ใจดีมาก
จ้าใจดี
ครับผม
ใจดี
จ้า
พูด
แถมสวยอีกต่างหาก
สวยแล้วก็พูดมีของต้อนของกินห้องทองน้ำได้มีกาแฟมีบานาน่า คุณ จิ๊บ
มีหมากกล้วย
มีมะกล้วยบานาน่ามีน้ำให้บริการลูกค้าดีดีใจดีเพิ่น
มีน้ำมีกาแฟ
ถ้าผู้ใดจะเช่ารถเที่ยวในเขตประเทศลาวได้ไปได้ทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
แม่ไปได้ทั่วประเทศ
ไปได้ทั่วประเทศบ่แม่นเจาะจงเฉพาะคำม่วนท่าแขก ยูทูบเบอร์ดังๆคนดังๆเพิ่นแห่งมาเช่าเทื่อละเป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์เป็นเดือนก็มี
ใช่โดยเฉพาะไอ้แขก
ไอ้แขก
ผู้ไทยดำ
ผู้ไทยดำ
บ่โอ้นี่พี่เพิ่นก็ยังฮู้จักนี่ครับ
<laughs>
มาเซาอุดหนุนบริการมาได้เด้อบริการดีที่สุดก็ร้านนี่แหละในท่าแขก
ผมติดตามเขาตลอดไงไอ้แขกผู้ไทยดำอ่ะผมดูคลิปเขาตลอด
มื้อนี้ก็มาเซาสองคันนำเพิ่น
เขามาติดสาวคำม่วนอย่างนี้
ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมน้องหล้านางครับแวะ ซื้อของกินนะ เอาเป็ด กับไส้หมู กับ
ถ่าย YouTube
ผู้สาวท่าแขกอยู่บ่เนี่ย
บ่สาวรักสาว
ผู้สาวรักสาวป้าดบริคำไส้ผมตัวตั้งใจ
ผู้สาวหลักสาว
ไปไกลมามาแวะอุดหนุน
อืม
ร้านไหนเลย
ร้านแม่อะไรอ่ะ
ร้านแม่มาแก้วนะครับเนี่ยโอ้ยมีแต่ผู้งามๆ
แม่มาแก้ว อืม
สาวหยังนี่
ไอ้พูด
ซื้อหยัง เอาเป็นอยากอายจักหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวผู้นี้เดี๋ยวเอา สาวเสือลายเดี๋ยวซื้อหยังเนี่ย ไม่ได้ผู้อายบ้าง
สาวหลักสาวอะเนี่ย
สาวหลักสาวครับ
สาวหลักสาวเชื่อกันปะ สองคนเลย
เขาก็เพิ่งไปหลักสาวมาว่ากัน โอ้พวกเจ้ามาทางไอ้หน้ากายนี่บ่ เจ้าได้ผ่านหน้ากายอยู่บ่ เอาคือบ่ได้ผ่าน เฮาขี่รถจักรไปจากหน้ากายไปหลักเศร้าบ่ไกลขึ้นทั้งเขา ทางดี นะครับจะแซ่บบ่พูดสาวไอ้ หลักเศร้าตำมะคุง นี่อยู่บ้านไหนเนี่ย
วัดน้ำ
ห่างจากหลักเศร้าไกลบ่ เมื่อนี่ กิน ตำมะคุง ฝีมือผู้สาว บริคำไส้
ผู้สาวหลักสาว
ดูนะครับร้านเบิ่นโอ้ย ขายดีคักเนาะ ปิดจักโมงเจ้า
แล้วแต่บางมื้อก็10 โมง
พูดน่ะ9 โมง 10 โมงเด้อมันปิด ใครอยากมากินเช้ากินเที่ยงกินแลงได้เบิดเนาะ
ข้าวแลงก็ได้ข้าว
บอกเพิ่นอยู่บ่ล่ะว่าบ่เอาเผ็ดหลาย เอาสองโคกเด้อ สองโคก แยกถุงกันเลย ผักก็แยกเด้อเพราะว่าเอาจะ เอาไปฝากคนละคน
ฝากกันไปฝากนะคะ
ไม่เก้า สาวนี่ซื้อยังก่อนนี่
เคน
ฮะ
เคน
เอาเคน อ๋อ ผู้นี้เด้เสียไรนี่ ฮะ ซื้อยังก่อน ซิด มาเบิ่งด้วยกันมีแต่ผู้งามๆร้านค้า ร้านแม่มะแก้ว ขายอาหารตามสั่งไก่ย่างส้มตำ ปิ้งเป็ดปิ้งไก่มีเบิดปิ้งหมู อยู่ท่าแขก แขวงคำม่วนนะครับมาอุดหนุนบันไดเด้อ ครับคุณอ่ะ ซื้ออุดหนุนเพิ่น180,000 เป็นยังไงครับบ้านน้องหลานางไกลไหมครับ
ไกลเหมือนกันนะ
50 กิโล
เออขับมอเตอร์ไซค์มา
ขับมอไซค์มาครับนี่โอ้ยดูดิ ขับมอไซค์มาคนละคันถ้าซ้อนกันแล้วเหนื่อยครับ
ใช่ใช่
ผมถึงว่าให้เอาคนละคันเนี่ย วันนี้มีประสบการณ์ทั้งนั่งเครื่องมาทั้งนั่งเรือมา ทั้งนั่
ขับมอเตอร์ไซค์
งรถสามล้อแล้วก็ขับมอไซค์
แล้วก็มาขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> ทุกรูปแบบ
โอ้ ครบทุกรูปแบบเลยนะครับมาวันนี้
ประสบการณ์ใหม่
เดี๋ยวกันนี้อากาศก็ จากร้อนๆกลายเป็นมืดฝนมาแล้วครับนี่ วันนี้เราก็มากินข้าวกับน้องหลานานะครับซื้อ ของกินมาเพียบเลย สบายดีน้องหลานาง
สบายดี
นี่น้องหลานาง งามคืองามแต่เมื่อนี่ป้าเสืออย่างก็ได้เสือไม่บอก
เลย
คือไอ้ เมื่อนี่ผ้า PFC เพิ่นมาจากไอ้ไทยกรุงเทพพี่อะไรนะครับ
พี่นัท
พี่นัท เพิ่นมาเพิ่นอยากเห็นตัวจริงน้องหลานางมากินข้าวน้ำน้องหลานางครับ งามบ่ครับ
เนี่ย
ตัวจริงก็สวยนะครับ มีอย่างแน่เราน้องหลานางเบิ่งเนี่ย
เอาไม่คุยหรอ
เจ้าว่าบ่จะกินไก่เขาเลยบ่ได้ซื้อไก่มา มีไอ้เปิดเบิ่งที่ล่ะมีหมูกับมี หมูกับตำหมักฮุงกับไอ้ ปิ้งเป็ดก็มีปิ้งเป็ดชุดหนึ่งหมูชุดหนึ่ง หมักม่วงคือเก่า มากินข้าวกับน้องหลานางได้ครับมื้อนี้ เดี๋ยวเตรียมเครื่องซะก่อน
นี่นอนลิ้นเหรอมันรับจะตาม
เศร้าเป็นไข้แล้วบ่
เศร้าแล้ว
ดีแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
เล่นสงกรานต์ม่วนบ่ล่ะ
ก็ม่วนอยู่
บ่ได้เล่นสงกรานต์น้ำหมู่อยู่บ่
กะ ลิ้น ลิ้นอยู่บ้านนี่แหละลิ้นแล้วก็
อ๋อ
ค่ำแล้วก็ขึ้นมา
เดี๋ยวให้น้องหลานางจัดก่อน
เอา
ติด
ตัวใดก่อน
ครับ
ติดตามน้อง YouTube น้องเขาด้วย
โอ้ติดตามอยู่ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ดูอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อย
เออ
ลูกเอกกับมาหาจะบ่
มา
หลังจากเข้าไปแล้วหรือเปล่า
เออ
นี่ครับเมื่อนี้เด็กเยอะกินข้าวกับน้องหลานนางคือเก่านะครับ มีอย่างแน่นะนาง
มี ปิ้งหมูกับปิ้งเป็ด
แบ่งรถแบ่งให้พอน้ำ ดูดาป๊าดครับดูนะ
ตัวนี้ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดครับ แบ่งเป็นสองชุดเลย
แบ่งสองชุด
แบ่งเป็นสองชุดเลย
แบ่งเป็นสอง
มันหลายอยู่เพราะว่าเนื้อไอ้ปิ้งหมูเขาก็มีอีกเด้ แบ่งใส่จานนี่เพิ่น
แบ่งไปให้พ่อกับแม่
มาเยี่ยมน้องหลานนางกินข้าวน้ำเพิ่นก็แบ่งให้ พ่อกับแม่เพิ่นได้กินอิ่มน้ำกันครับตำบักหุ่งก็ซื้อมาสองชุดเพิ่นได้หลานนาง มื้อนั้นแซ่บจะบ่ตำบักหุ่ง
แซ่บ
มื้อนี้ ตำบักหุ่งก็ซื้อมานำเด้ครับมื้อนี้
คือฝนสิตกหำทางเลยเนี่ย
นั่นแหละมันฮ้อนคักอีหลีบางไอ้เที่ยงนั่นน่ะ
เบิ่งนี่ตกอะไรได้เบิ่งฟ้าจังฮะ
เดี๋ยวฟ้าวไปกินข้าวแล้ว
เอ้าเขาเจ้ามัดเลย
ไอ้ข้าวกระทอกแล้วตัวละเนาะ
เขาเจ้ามัดเลยก็ เข่าอันนั้นมาเมื่อกี้
ข้าวเจ้าถอกแล้วเนาะ ไอ้หลานนางเป็นตาแซ่บบ่หลานนาง
เป็นตาแซ่บ
ป๊าดตำบักหุ่งด้วยกันนี่ คนละชุดเลยกับพ่อเพิ่นกับ หลานนางก็ชุดหนึ่งพ่อแม่ก็ชุดหนึ่งนะ หอมเนาะ
หอม
กำลังหิวกินข้าวเที่ยงแล้วบ่หลานนางนี่ พอดีแหละสั่งกินน้ำกัน
อืม
อาจารย์มีน้ำจิ้มนำเด้ พูดน่ะ อยู่ลาวเพิ่นมีเฮ็ดหยังก็เป็นผักเบิดเนาะ
เขาเจ้าปลูก
ผักเขาให้ผักหลายตลอด
ใช่ใช่ใช่ ผักเยอะ
อยู่ลาวบ่อึดผักเด้
ปลูกเอา ส่วนหลายบ่ได้ซื้อ
พูดน่ะเปิดนะพูดน่ะผักคืองามครับแต่พูดน่ะ
ตัวนี้ก็ผัก ถ้าสิกิน อย่างใส่หมูบ่
มีน้ำจิ้มเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจิ้มแซ่บบ่ล่ะนาง
แซ่บ
จกข้าวใส่จานเพิ่นไปเพิ่นได้ทานมื้อนี้ มื้อนี้ พี่นัทก็ได้มากินข้าวกับน้องหลานนางครับ อร่อยไหมพี่
อร่อย
พี่ ผัก สดๆเลยครับพี่ ทั้งหมูทั้งเป็ด ทั้งไส้อั่ว ตำบักหุ่งก็มี
เอาเลย หลังจาก
กินข้าวอิ่มแล้วบ่บ้าไอ้
อิ่มแล้ว แล้วก็สิกินส้มต่อ
ลานั่ง กินส้มต่อได้ครับ
ส้มบักม่วงคือเก่า บ่ค่อยได้กินเลย
มีมะม่วง บ่
มันมีแต่เจ็บท้องแบบบ่ได้กิน
เจ็บบ่เฮาเอามาฝากประจำเจ้าเจ็บบ่ บ่เป็นเด้ผู้ใดก็ว่าอยู่ บ่คือแจ่วไอ้ทางอื่นเด้ มันพอดีเนาะมันบ่
โดย แซ่บ
โอ้มื้อนี้หลานนางเพิ่น
มีดก็บ่อยากเข้าปานใด
เสื้อสีสดใสเด้มื้อนี้
เสื้อการ์ตูน
ผู้ใดซื้อให้มื้อนี้ตัวนี้
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่
สั่ง
แพงอยู่บ่นี่
แสนปลาย
โอ
ประมาณ200
้
ซื้อออนไลน์อ่ะ
เลย
ซื้ออยู่ไทยบ่หรือซื้ออยู่ลาว
อยู่ลาว
แพงเนาะตรงน่ะ
เงินเอกเอาให้ แล้วบ่ได้ครีมทาผิวมัน <laughs> หยังวะครีมทาหน้าก็บ่ได้แบบ มัน อยากได้เครื่องใช้แต่มันเงินบ่หลาย เดี๋ยวค่อยๆเอาไปทีละอัน เวลามีคนมาถ่ายกัน
เก็บเงินไว้
เวลามีคนมาถ่ายมันก็แบบมันก็บ่พอเก็บแบบ
บ่
ตามภาษาของ
มันได้ใช้นะมันดิ
แม่ละตามภาษาของผู้สาวแล้วนะมันมีแต่แนวอยากได้อะ
เข้าใจ
เพิ่นเก็บเงินซื้อ
มันก็ต้อง
เสื้อเองได้ครับนี่น้องหลานนาง
มีแนวทางอยู่แล้วนะ แล้วก็ซึ่งเสื้อก็อยากได้นะ
FC ผู้ใดอยากไอ้ ซอยเหลือน้องหลานนางอยาก ให้ส่งให้เสื้อเพิ่นได้เครื่องสำอางก็ฝากมาได้เด้อครับ
โดย
น้องหลานนาง
แต่ละถ้า
ขาดอยู่จะได้เพิ่นนะ
บ่มีเงินก็บ่ได้ทา มีเงินจึงทา เวลามีคนมาถ่ายถ้าเขาเจ้าให้บางเทื่อก็บ่พอ <laughs> บ่พอแต่ก็ต้องเอาเนาะเราก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้แบบ
พุ่นน่ะ บักม่วงครับ น้ำลายไหลเลย เป็นแต่แซ่บครับ
ย้านฝนตกตอนนี้ ฝนตกจนสิบ่ได้ออกไป
ยังคึมๆอยู่เนาะคันอยู่คราวเดียว น้องหลานนางกินบักม่วงแล้วเพิ่นว่าจะพาไปเบิ่งไอ้ข้าวมันถอกแล้วใกล้จะได้เกี่ยวแล้วรอบมารอบนี้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนาะ
โดยบางคนเขาเจ้าเกี่ยวแล้ว มีคนเกี่ยวแล้วแต่ยังบ่หลาย เพราะ
จะทันบ่เนาะมารอบหน้าเด้อ
เขา มารอบ
มารอบหน้าจะทันเกี่ยวข้าวบ่เนาะมารอบหน้า
มารอบหน้าเลยถือว่าเต็มเลย เข้ามาก็คือสิเห็นคนเกี่ยวข้าวเลยมารอบหน้า มาซิมกันเลย
ครับแห้งคุยหลายแห้งแซ่บหลายแจวเฮาน่ะ
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
ไปกินนี่ยกโป้เราได้ครับแจวเอามาฝากเลย
สม
ลองชิมดูเลยพี่ ชิมกับน้องเขาหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าคุยมันอร่อยจริงๆนะ นี่ครับพี่นัท ยืนยันเพิ่นบอกเคยซิมทักเทื่อได้นี่ เป็นไงพี่
อืมแซ่บ
แซ่บบ่นั่นเห็นไหม นี่ครับ หลานนางก็ยังติดใจ เอามาฝาก แซ่บบ่
แซ่บแฮง
เดี๋ยวจะขออนุญาตซิมน้ำเพิ่นนะครับเดี๋ยวกินแล้วเขาจะไปเบิ่งไอ้ข้าวครับ คุยคักๆเลยหลานนาง เจลแซ่บอีหลีครับพุ่นน่ะเจลปั๊มปลาหวาน
แซ่บแซ่บ
เป็นไงพี่ อร่อยเนาะ
แจ่วอร่อย
น่ะขนาดพี่กินครั้งแรกนะนี่ยังอร่อยนะนะ พี่นัท FC น้องหลานางครับมาเยี่ยมน้องหลานางได้กินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะข้าวเที่ยงเกือบบ่าย 3 <laughs> เดี๋ยวจะพา กินแล้วเดี๋ยวน้องหลานางจะพาไปเบิ่งข้าวใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ หลานางจะพาไปใส่มื้อนี่
พาไปเบิ่งข้าวอยู่ทุ่งนาเพราะว่ามันใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเพราะว่ามันสุกแล้วบางคนก็เจ้าก็เกี่ยว
บ่พาเฮา ไปย่างเลย ดูนะเบิดผมเบิ่นคือยาวครับ
เรียนแม่เรียนมันบ่เท่า
บ่
เรียนมื้อนี้ ข้ามมาเหรอ
นี่ครับ คุณน่ะไก่อย่างนี้บ้านเจ้าเอิ้น
ไก่ใหญ่
ไก่ง่วง
ถึงแล้ว
โอ้นะ ไป ไต่เป็นไหมพี่ ระวังนะ <laughs> น้องนาดังจะพาไปเบิ่งข่าวครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วมารอบนี้ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ โอ้ โอ้ มาปะ พี่ต้องคืนมาพี่เลย
น้ำเยอะนะ
ว่า โอ้ หลานนางก็เคยมาเล่นคือเด็กน้อยกันบ่ อืม โอ้ คุณอ่ะ
เด็กน้อยอยู่นี่ดื้อ
ใส่ โอ
ดื้อแบบบ่มีมารยาท
้ ใส่เข่า
นี่นะ
พี่ สุภาพคุณอ่ะเข่าออกร่วง
แต่คนที่เขาเจ้าหอม
เออ
หอมแบบมึงอันนั้นเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเขาเจ้าหอม
อืม
อันนี้เจ้าไหนแกเกี่ยว นี่เกี่ยวได้ล่ะนี่แกเข้าเหลือง
ว่า เออ หลังจาก เบิ่งข่าวงามแล้วก็
เมื่อกัน
จะ กลับแล้วนะครับบ้านนี้
ไป
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อน้องหลานนางเด้อขอบใจหลายๆเด้อพี่นัดเป็นไงครับพี่ดีไหมมาเยี่ยมน้องหลานนาง
โอเคนะ
สวยไหมตัวจริง
บรรยากาศ ตัวจริงสวยมาก
สวยมากไม่ใช่สวยธรรมดาบรรยากาศก็ดีใช่ไหมครับ
แบบ ดีมากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ชอบชอบ
หาดูแบบนี้ที่บ้านเราไม่ได้แล้วครับ
ใช่ใช่
ต้องมาดูที่นี่ ที่บ้านสาวหินบูนน้องหลานางนะครับผม
บรรยากาศน่าอยู่มาก
ครับผม ขอบคุณนะครับพี่
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ยินดีครับยินดีครับ
อาย
ขอบคุณไปเลย
ขอบใจเด้อพอดีบ่มีเครื่อง
จ้า โอเคจ้ะ
สำอางเลยจ้ะ
น้องหลานางเป็นอยากได้เครื่องสำอางพี่นัทเพิ่นใจดีมอบให้300,000เลยครับพ่อจะดอกเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมอีกเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับผมขอบคุณครับ